สวัสดีครับ สวัสดีช่องลำเพลินนุกเกอร์ลำเพลินโชว์ Official นะคะ วันนี้ก็
เนี้ยกินบักไล
มาเดินตลาดไม่ได้เดิน feel นี่มาโดนแล้ว นี่ไง เดี๋ยวก่อน กลับมาก่อน มา
พี่เก่งอ่าหนูฝากบัญชีพี่ได้ไหมหนูจะถ่ายคลิป
เดี๋ยวที่พ่อเบิด
บอเอาขนาดใช้หมดเลยเอาขอเลขบัญชี
เต้าแหลม โอ้พระเอกด้วยนี่
นางเอกอยู่ดีจ้า
อันนี้ยูริ
ให้น้องเต่าเก้าวิจิตรทำผมให้อยู่
อะยูริ
ยูริเสียงวีหก
ยูริน้องยูเลีย
เขาต้องยังจังไง
เอาได้วะเนี่ย
สูตรใดสูตรสิบหกสิบหกสิบหกบอกกันจะยูเลียมาสินโดกกันอีกอยู่
สิบหกสิบหก อันนี้ผมเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ
อะ
นี่ครับแพงนะครับ อันนี้มันย่างตลาดนี่ครับผม
อยู่ไสเหียน
ทายกันเอง
เอา
อุ้ยอันนี้
เหียน
นี่ไม่ได้กินโดนแล้ว
นี่ไง นั่น
เดี๋ยวอันนี้ก็ไปกินยังเนาะ
เอาแต่ละอันกันทีละอย่างกัน
สองกิโล มันสดไหมคะ
ไอ้เกอร์คือได้ยินมาสิรถหุ่น
เออเออ
มันเหมือนเหมือนน้อยยายลูก
อะไรนะ
หน่วยไงแฮะ
น้อย
ฮะ
น้อย
ซื้อแบบผลไม้
เดี๋ยว
เงินดอกไม้
เอาใส่ปาก
คือเนาะคือเนาะ
อืมขึ้นอีก
เหมือนปากเลยปากกระจาบปากกระจาบ
ปากกระจับ
แม่น
คุณหมอ คุณหมออะไรนี่ฟันสวย
เขาบ่ค่อยได้ย่างตลาดแบบนี้เด้มีแต่ทายนำหน้างานนำ
เอาลวกเฮิ
บุญนำ
สวย
มๆบ่
หยังจั่งซี้นะ
แมนเพิ่งซ้อมเต้นเสร็จก็มา
ไม่กินไม่เอา
หา
แบบจั่งซี้ตลาดนัดว่า
กลิ่นคาวนะคะ
แนวกิน
ไงซะเนาะ
บ่เอาสุก
จน
ตลาดนัดคลองถมตลาดนัดยามมื้อ
ไม่สุกหลายมันเก็บบ่ได้
ให้มัน
แลงเขาบ่ค่อยได้มา
คาวเลือด
สามสิบวิ
มันสิเหี่ยว
พักหญ้าขาหุ่นนะครับน่ะเห็นบ่คำศัพท์ภาษาพื้นบ้านเขาพักหญ้าขาหุ่นเห็นบ่มาเพิ่น
พี่เก่งโอนให้หน่อยนะ เนี่ยจิมาหลายอย่างแต่นี่ก็สามร้อยแล้ว
บอกไป
มันบ่ดีดอกน้องบ่
ขอถามคำหนึ่ง
ถามคำใดคะ
มีใครถูกหวยบ้างคะ
เออทำไมไม่ถูกเนาะ
ที่หนูกรี๊ดนี่เพราะว่าหนูดีใจแทนพ่อพ่อแม่เด้
เนาะ
พ่อกับแม่ก็ถือแต่ว่าหนูบ่ซื้อหนูตั้งใจบ่ซื้อ
ใครถูกบ้างคะ
แดนเซอร์นะคะ ที่บ้านพักถูกกับรถน้องพักแพงเยอะมากงวดนี้
รอ ใครถูกบ้างนี่ดิน่าสมหน้าคนถูก
ถูกอยู่ครับพ่อพ่อได้พ่อได้ปนอยู่พ่อได้แกงซะสำหรับปนก็สิหน่อยโพด
ถูก ถูกอย่างถูก โต๊ดบ่
มีโตดมีสองตัวทั้งบนทั้งล่าง
สามร้อยโทรศัพท์อยู่ไหนคะ
ครับคนหมานเนาะเฮ็ดจั่งใดเนาะทำบุญไปหยัง
เดี๋ยวเราหาวันไปทำบุญเนาะ
วันนี้วันนี้ไปฟังซ้ายเด้อไปฟังซ้ายฟังซ้ายมือฟังซ้าย
ฟังซ้ายอาจจะเป็นเลขกุญแจก็ได้
เอ
อุ้ยไปด้วยไปด้วยทำบุญไปด้วย
อเพื่อนบ้านฝั่งซ้าย เอาแบบพ่อได้
ไป
พ่อได้ฟังได้หัวนะครับอย่านี่เด้อ
พาลูก ไม่อยากกินอันนี้จังทอดมัน
ตรงหวานบ่จ้ะ
อืม
องุ่นกับส้ม
เอาไปไหวติ
สมจ้ะ
ชิมได้ไหม
สมนี่สมปะจ้ะสมนี่หวานปะ
อยากซิม
นี่ไง
เดี๋ยวบ่หาเที่ยมีร้านอื่นอีกนำไปเบิ่งมีข้าวมีกล้วยจังซี้นะลูก
บ่ผสมห่อไปกินหรือว่าไปหยัง
ไปไหว้ลูกไป
เอา
สามอย่างห้าอย่าง
ชื่ออะไรบ่โลหนึ่ง
เม้งโกส
โลหนึ่งค่ะเลือกให้หนูแน่
เลือกมืองามๆลูกเลือกมืองามๆลูก
น้ำขนาด
เอาไปไหว้แม่ย่านางรถนะเอามืองามๆลูก
เลิศ
ไหวสิเท่ากินได้บ่
ตุกจริงอะนะฮะ
ไปบ่ายซื้อๆอันเล็กอันน้อย
แม่นดีดิ
ถูกต้องถูกต้อง
เอาอันหน่วยเดียวเท่าตัวสัน
มืองามไม่ด้วยครับมือสวยๆเลย
เลิศ
เอาสวยๆคือแม่ค้าล่ะครับ
ได้ละตัวสแกน
รวมเด้ออะ
แม่
แม่แม่ยังเล่น
ปวดข้อเท้าอ่ะ
อุ้ยน่ารักจังเลย
คือพ่อทาทายดาราแอดพิงยางไปก่อนดารา
อุ้ยน่ารักมากวัน
ชีคนปุยมาก
แม่ไปทุเรียนจิ้มน้องนี่
พันอย่างนี้ อุ้ยน่ารัก
คันอะไรอะ
อุ๊ยตาไม่สวยเหรอตา
ตาสวยด้วย
ปอม
มันเท่าไหร่คะ
เอาไปญาติกับแม่ ถามหาน้ำกันแต่กับแม่
มันบ่ดีดอก
น้ำผู้สาวบ่หันบ่อยากของนี่ของนี่ไว้แท้เด้กับผู้สาวของ
ซื้ออย่างมัดผมให้แน่จ้า ซื้อกวบผมให้หนูแน่
ซื้อวีให้แน่
ซื้อหวีให้เวยแน่
แล้วซื้อกองผมให้แน่
แม่บ่มีผม
นี่ไงกางเกง
อุ้ยเลิศ
เฮียนเฮียน
หลากหลายแต่ก็มีเป็ดคือไม่แท้
ไม่สวย
เอา
ไก่
ตัวเฮียงแท้
ลืมลืมลืมนี่ไงรองเท้าแตะรองเท้าที่ห้องหนูมันสูงอะพี่พี่นุก
จะซื้อใหม่เยอะเอาให้หน่อย
ได้ได้รองเท้าแตะแบบรองเท้าเขาอย่าซื้อคือกันเด้อมันหลงกัน
ผมจะเอาอันนี้ พี่เก่งเลือกให้หน่อยเนี่ย
นี่ไอ้
นั่นแหละ
ไอ้ดิ
สีครีมอะรองเท้าแตะเนาะหรือจะเอาสีเนี้ย
ไอ้ ไอ้
เฮ้อ
เฮ้ยรองเท้าอันนี้เหมาะกับเอนุกเกอร์มาก
เฮ้อ
ไหน
นี่รองเท้าบูท
รองเท้าโฟมเกย์
รองเท้าใส่ซอฟต์เต้นค่ะ
มันคือเบอร์ใหญ่แท้อะไม่ใช่ได้ปะ
ไหน
หนูใส่ได้บ่ไอ้
เนี่ย
อันนี้เบอร์ไหน
หูขีบบ่
เรือดาวทางดาวดีวะ ไอ้
แม่อันนี้มีไซส์ไหมคะ
พี่ว่าหนูใส่ได้ไหม
เต่าแหลมเต่าแหลมทำหาผู้สาวแล้วเต่าแหลม
สีนี้สวย
เอาเหรอ
สีที่เป็นเราคุณขุนปานนี่ขาวหรือสีเดียวกันวะ
มีเบอร์สิบบ่อ้วน
หยอกไปซื้อหยอกหยอกหยอก
เอาคู่นี้มาเบิ่งแน่นอน
ไหนไอ้นี่บอก
บอกน่วงหัวมวนกันครับ
เอ้ยคู่นี้สวยไอ้เก่ง
ไหน ดูเบอร์สิบให้หน่อย
มันเบาสบาย อุ้ยสีดำสวยอ่ะ
หรือว่าจะเอาอันนี้ มาเลือกเกิบแล้วเรา
นี่ไง ดำน้ำเงิน
อันไหนพี่นิวอันนี้อันนี้
เป็นตาใส่ไหนบ้างอันนู้น
ไหน
หรอ
ชอบอันไหน
แม่ละบ้านพี่ก็ไปเลี้ยงที่บ้านบ่ล่ะ
ดูพื้นมันดิอันไหนมันจะลื่น
เป็นตาใส่ได้บ่วะ
โอ้ยพื้นยังเป็นที่เกาะพื้นหมดเลย
เวลานั้น
เบอร์สี่สิบเป็นที่ไหน
แม่เราว่าใส่กระสอบไปเลี้ยงที่บ้านก็ว่า
อ๋อเบอร์ เบอร์สี่สิบไง ตีเท่าไหร่ใส่ได้ถ้าใส่
ฮะ
ใส่กระสอบไปเลี้ยงที่บ้านนะ
สีเก่าใหญ่สี่สิบน่าจะได้
สักบาทเนี่ยแม่
เอาไหนกัน ได้เดียวครับ
นี่สวยเนี่ยผู้ดำนี่สวย
เอาอันไหนไอ้
โหวตบอเธอมักอันนี้ฉันหู
ฮะ
เอาอันนี้
เอา
อันนี้เบอร์ไหน
ลองอัน แม่ลองได้ไหมครับ
เห็นไหมแม่รู้
เอาแกะออกมาให้หนึ่ง
วันนี้จะมารีวิวรองเท้านะคะ
มันใหญ่ปวดโพพะโลบ่
ที่เราสั่งผลิตจากโรงงานของเรา
อุ้ย
เนี่ยอันนี้สวย
เอาอันนี้ค่ะ
เนาะ
เอา
เอาบัตรบัตรเลือกให้ครับว่า
เป็นหยังบาทหลวง
เอียงละ
แม่ใส่ไป
มันก็
แม่เอ้ย
เลยได้ไหม
คือกันด้วยนี่นะ
ไม่อันนั้นมันเป็นลายนี่มันเรียบ
นายเอามาเอามาชมหน่อย
อ๋ออันนี้ก็สวย เออ อันนี้ก็ได้
อันนี้บอจ้า
บรรโนสมบูรณ์
ไอเอาอันไหน อันนี้มันน้อยไปอ่ะ
เออ
แม่ มันเล็กไป อันเนี้ย
อากะยายพวกกับสิบ่อยากใส่อีก
อันนั้นนะพอดีแล้วแหละ
อันนี้เหรอ
ใส่ไปเดี๋ยวมันก็สีบันบันๆหรอ
อาปิดคลิปให้นะเจ้
นึกว่าคุยยังไงแหม่ไอ้
ไหนอุ้ยอย่าโชว์อย่าโชว์รองเท้าไม่ได้
มันสวยบ่ไอ้อันไหน
มาซื้อรองเท้านะครับ
เลือกพี่นิว
อันนั้นละ
ใหญ่ไปมันจะไม่อันนี้หรอมันจะบปากอีกแตกตี
จะเป็นไม่ยิ่งหนุน
อันนี้ก็ได้
ฝากคลิปที่สองของวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์กด
ใส่แล้วเจ็บตีนบ่ล่ะ
ไลค์ กด Subscribe ช่องนุกเกอร์เพจ
พี่เก่งคะ
Official ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรจะอัปเดตให้ดูอีกนะครับผม บ๊ายบาย